สนัสนนุนโดยกาแฟปาทีคอฟฟี่กาแฟพืชสุขภาพกาแฟที่อินิวันไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สนัสนนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามี่เอ็กซ์รสกอร์ดอลหิตตันอันนูนอิสระต้องขวดนี้เลยสนัสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมบำรุงกระดูกสวัสดีค่ะ ครับ FC พี่เป็นเพลงทั่วประเทศนะคะครับผมเยาวดีสีมืองเลยครับวันนี้รู้สึกดีใจได้มาแสดงภาพยนตร์เรื่องกด GPS กดผิดบิดตาโอ้วันนี้พี่ยาย่ามาแบบวิบวับวิบวับเลยนะใช่นี่คแในคาแรคเตอร์เป็นอะไรเนี่ยเป็นอ่าหมอลำประจำวงค่ะโอ้ว้าวเปลี่ยนลุกเลยเนาะเปลี่ยนลุกเลยโอ้โหว้ยวิบวับเลยขนมิงก็มีเนาะอ่า แต่งหน้าตลอดสวยตลอดในเรื่องรับบเป็นใครครับรับบเป็นนางเอกหมอลำเวราดีสีมึงเลยค่ะโอ้มังของพี่เลยว่ากันเถอะโอ้แล้วแล้วเป็นยังไงคาแรคเตอร์ที่เราต้องเล่นสนุกสนานแบบไหนก็สนุกสนานมากค่ะก็อ่าเป็นแบบว่าอยู่ในรถไปไปแสดงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ทราบข่าวว่าต้องสวยตลอด พิงก์ตลอดไม่ยอมเลยอืมเรื่องนี้ไม่ยอมสวยตลอดเลยค่ะโอเคเป็นเอกมรลำนะคะฝากไปด้วยอภาพยนตร์เรื่อง g v s กดผิดกดผิดผิตตายนะครับผมปุ้มกับชารีก็อาจารย์ศักดปักนะครับแล้วงานเพลงของพี่ยาย่าตอนนี้เป็นไงมั่งก็มีกระแสตอนนี้เพลงใหม่ล่าสุดก็เพลงน้องมึนพี่เมาว้าว มีเมียไหมมีเมียไหมเนี่ยเป็นเพลงเรียวปล่อยออกมาอ้โหรู้สึกว่ามีกระแสแล้วก็แฟนเพลงชื่นชอบมากเป็นคาแรคเตอร์แบบสนุกสนุกติดตามพี่ยายาได้ททางไหนคะติดตามพี่ยายาได้ทางไหนครับได้ทาง youtube แล้วก็ Facebook แล้วก็เพจนะคะเพจก็ยาบดีสีมังเลยค่ะสุดท้ายนี้สวัสดีพี่ใหม่แฟนคลับนะครับสุดท้ายนี้ยาบดีสีมังเลยก็ขออยพรให้ มีรักเป็นเพลง FC แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศนะคะที่ปีใหม่ยาวดีสิ่เลยก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ให้สมความุ่งมั่ปรารถนาแล้วก็มีเงินไหลกองทองไหลามาตลอดปีและตลอดไปคะ่ะโอเคครับขอบคุณครั<า>ค่ะพี่ยาย,ายา่าครับ สนัานน์นด่ยกาแฟปาทีคอฟฟี่กาแฟสุขภาพกาแฟทีนิวมอไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สนัานน์นด่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเี็กแคลเซียมบารุบกระกะดูสนัานน์นโ่ยน้ำมันงาดำเซซิมีเอกลดกรดอะดิต้านน้านอิสระต้องขั้วนี้เลย